ครับสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ จากร้าน คอม ทู ยู นะครับการ จัดส่งถือว่าเร็วพอสมควรนะครับใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วัน มีบรรจุภัณฑ์ที่ ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับแข็งแรง นะครับคอมพิวเตอร์ไม่มีเสียหายนะครับ นะครับคอมพิวเตอร์ไม่มีเสียหายนะครับอุปกรณ์ต่างๆถือว่ายอดเยี่ยมนะครับชอบมากนะครับถือว่าถูกใจ นะครับ ค่อนข้างลื่นนะครับ ค่อนข้างลื่น มีปากกาแถมให้ด้วยนะครับสำหรับที่ท่านที่ต้องการที่จะเขียนลงหน้าจอลื่น
ละครชุดดวงใจเทวพรหมเร็วๆนี้ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย
โอ้มันยังไม่อัดเหรอ
เกสร
คุณนึกว่าอัดแล้วซะอีก
ใช้ปุ๋ยเข้ากับทองเงินออมมั่นคงจากธนาคารออมสิน
แกะใหม่
เย็นเย็นเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง
บางอย่างเขาอ่ะอาจจะดูไม่แม่นเพราะว่าแม่นเห็น
เราบางอย่างเนี่ยเป็นผู้ช่วยรัฐบาล
แต่แต่ตัวเอ็ม
ว่าดูผิดหรือเปล่าเนี่ย
ว่ามันเป็นร้าน
ไม่มีอันไม่มีอันมีวางมาชัด
ดูไว้ เหมือนเขาจะดู
ใจกันมาก่อน สปาร์ตากับทรอยเคยรบกันมาหลายครั้ง